เรื่องนี้มันเริ่มมาจากคนลาวคนหนึ่งนะครับ เขาก็ยกเหตุผลว่าการลงทุนทำอะไรสักอย่างที่เมืองไทย เพราะไทยนะมีต้นทุนหลายๆ อย่างที่ดีกว่า ทำอะไรก็เติบโตได้ง่ายกว่าในลาวทั้งนั้นเลย ทุกวันนี้ร้านสะดวกซื้อในไทยยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่องไปยังชุมชนต่างๆ ขับรถผ่านเส้นทางต่างๆ ในเมืองไทยจะเห็นได้เลยว่าจะมีร้านสะดวกซื้อที่กำลังขยายสาขาให้เห็นอยู่ตลอด นั่นคือแค่ส่วนเล็กๆ เท่านั้น มันจะมีสักกี่ประเทศกันเชียวที่ทำแบบนี้ได้ ทั้งๆที่อยู่ในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจที่ก็ไม่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดอะไรมากมาย แต่ในภาคธุรกิจห้างร้านอะไรต่างๆ ของไทยก็ยังมีการเติบโตได้อยู่ การเข้าไปทำงาน การเข้าไปลงทุน ประเทศไทยยังพอมีความหวังอยู่บ้าง ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็บอกว่าคือถ้าจะเอาไปเทียบกับลาวโดยตรงแบบนั้นก็ไม่ได้หรอกนะ อย่างที่คุณเห็นว่าทำไมร้านสะดวกซื้อของไทยยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง นั่นก็ไม่ได้แปลว่าเศรษฐกิจมันจะเติบโตในทิศทางแบบก้าวกระโดดอะไรแบบนั้น ผมกลับมองว่าเป็นเพราะไทยน่ะยังสามารถขยายออกไปเพราะว่าขนาดตลาดน่ะยังใหญ่โตมากๆเลย มันก็เลยส่งผลให้ไม่ว่าจะไปเปิดสาขาเพิ่ม ก็มีโอกาสที่จะสามารถทำให้มีฐานลูกค้ามากขึ้นได้ ทีนี้พอมามองที่ลาวนะ ความมีประชากรอยู่เท่านี้มันจะเอาไปเทียบกับธุรกิจใหญ่ของไทยนั้นก็ไม่ได้หรอก ซึ่งก็มีคอมเมนต์ของอีกคนนะครับ ก็เข้ามาพูดถึงร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ ที่ขยายสาขาแล้วมีคนต่อคิวแบบว่าไปกินกันเยอะมากๆเลย ตามหัวเมืองใหญ่ๆของไทยนะครับ เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่ร้านสะดวกซื้อแล้ว แต่จะเห็นได้เลยว่ามีร้านอาหารที่กำลังขยายสาขาออกไปทั่วประเทศมาเปิดในหัวเมืองใหญ่ของไทย คนลาวเองก็ได้มีโอกาสไปลิ้มลองด้วยเช่นกัน จะเห็นได้ว่ามีคนมาต่อคิวเยอะแยะกันเต็มไปหมด คือแบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นในลาวแน่ๆ ยกเว้นก็แต่ในเวียงจันทน์ที่พอจะมีประชากรเยอะได้แบบเมืองของไทย แต่นั้นเรื่องของประชากรที่เยอะกว่าค่อนข้างมีส่วนมากๆ เวลาไปลงทุนอะไรทำธุรกิจอะไรก็อยู่ในตลาดที่ใหญ่กว่า มีลูกค้าที่เยอะกว่าอยู่เสมอ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า แต่ผมกลับคิดว่าต้นทุนที่ดีอยู่แล้วของไทยไม่ได้มีแค่เรื่องของตลาดที่ใหญ่อย่างเดียว แต่หมายถึงคนลงทุนด้วย คือมันก็เหมือนกับคนรวยที่มีเงินมากกว่า ยังไงก็มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าได้มากกว่า ซึ่งความเห็นนี้นะครับก็มีคนเข้ามาโต้แย้งนะครับ ก็บอกว่าคือมีเงินอย่างเดียวแล้วมีธุรกิจที่เติบโต มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะ อย่าลืมว่าในไทยน่ะแม้ว่าจะมีนักธุรกิจมากมายการลงทุนมากมาย แต่ก็มีคู่แข่งที่เยอะด้วยเช่นกัน คนลาวมักจะมองแต่ในภาพของเชิงบวกว่าในไทยมีโอกาสเติบโตมากกว่า แต่ในมุมกลับกันในลาวมีธุรกิจอีกหลายแขนงเลยที่แทบจะไม่มีคู่แข่ง และมันก็พอที่จะขายได้ด้วยนะ จะเห็นได้ว่ามีคนดังมีคนขายของออนไลน์ในลาวจำนวนไม่น้อยเลยก็สามารถเติบโตแล้วก็ขยายให้มันใหญ่เพิ่มเติมได้ ตลาดแต่ละประเทศนั้นก็มีข้อดีข้อเสียและมีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันออกไป อย่างในลาวผมบอกได้เลยว่าคู่แข่งน่ะน้อยกว่า หรือบางธุรกิจนั้นแทบจะไม่มีกันเลยทีเดียว แต่ในไทยน่ะคนลาวก็มักจะมองเป็นภาพสวยหรู โอกาสเติบโตที่มากกว่า สามารถขยายธุรกิจได้ดีกว่าในลาว แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่เลย เอาแค่คู่แข่งที่เยอะนั้น การจะครองส่วนแบ่งการตลาดได้ก็เป็นอะไรที่ยากกว่าแล้ว อันนี้ก็มองต่างกันนะฮะ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็โต้แย้งในอีกมุมมองนะครับ ก็บอกว่า การที่บอกว่าไทยมีต้นทุนที่ดีกว่าน่ะมันก็ถูกอยู่แล้วนะมันถูกต้องแล้ว เอาแค่สินค้าหลายๆอย่างในลาวยังมีความจำเป็นที่จะต้องไปซื้อจากทางฝั่งไทยมาขายอยู่เลย นั่นก็หมายความว่าต้นทุนของไทยก็ดีกว่าแล้วพวกเขาสามารถผลิตสินค้าเองได้แทบทั้งหมดเลยทีเดียว ขณะที่คนลาวเอง เอาแค่ถ้าจะเริ่มต้นในธุรกิจเดียวกันก็อาจจะต้องไปดูทางฝั่งไทยก่อน มันน้อยมากๆเลยนะที่จะเป็นสินค้าที่ผลิตเริ่มต้นสตาร์ทจากที่ลาวแล้วก็จะไปได้ไกล เพราะยังไงการผลิตที่เมืองไทยในปริมาณเยอะๆมันก็คุ้มค่าที่จะซื้อได้มากกว่า ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าทุกวันนี้ธุรกิจของคนลาวที่สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ยอมรับอย่างหนึ่งว่าไม่น้อยเลยก็อาจจะมีฐานการผลิตอยู่ที่ไทย หรือไม่ก็จ้างโรงงานผลิตอยู่ที่เมืองไทยซะด้วยซ้ำแล้วก็เอาเข้ามาขายในลาวอีกที แค่นั้นก็เป็นต้นทุนที่ดีกว่าแล้ว ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าอีกประเด็นสำคัญนอกจากการที่ไทยมีประชากรที่เยอะกว่าก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่มาดีกว่าลาวด้วย แน่นอนถ้าจะบอกว่าในลาวก็มีชุมชนต่างๆ แล้วก็น่าจะมีประชากรพอๆกับไทยในบางชุมชน แต่ถ้าว่าสิ่งที่ลาวขาดก็คือโครงสร้างพื้นฐาน สมมติว่ามีร้านสะดวกซื้อไปตั้งอยู่ในชุมชนที่ห่างไกล คือมันก็ไม่ได้เหมือนในไทยนะ ในไทยนะมีถนนที่ดี การเดินทางก็อาจจะเป็นผู้คนที่เดินทางจากที่อื่นๆ แวะซื้อของในร้านสะดวกซื้อที่ผ่านชุมชนนั้นด้วย คือไม่ใช่แค่คนในชุมชนเข้าไปใช้บริการเพียงอย่างเดียว นั่นแหละคืออีกปัจจัยหนึ่งเลยที่ทำไมถึงตอบคำถามได้ว่าร้านสะดวกซื้อของไทยยังเติบโตอย่างต่อเนื่องได้ แล้วก็ไปตั้งตามที่ต่างๆ ทั่วประเทศได้เลย ประเด็นมันอยู่ที่โครงสร้างพื้นฐานด้วย พอสามารถเดินทางบนถนนเส้นทางต่างๆ ได้ดี เจอร้านสะดวกซื้อที่ไหนก็มีคนจากพื้นที่อื่นๆเข้าไปใช้บริการได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งก็มีคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความเห็นอีกมุมนะครับ เขาก็บอกว่า แต่นั่นก็ทำให้แรงงานที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆ ของประเทศไทย ไม่ต้องมีความจำเป็นจะต้องเข้าไปในตัวเมืองใหญ่เพียงอย่างเดียว ถ้ามีร้านสะดวกซื้อกระจายครอบคลุมไปหลายๆ ส่วนของประเทศ จะเห็นได้เลยว่าแรงงานก็สามารถอยู่ที่บ้านได้ หรือทำงานใกล้บ้านได้เลย แค่นี้โอกาสในการทำงานก็ดีกว่าคนลาวมากๆแล้ว ทีนี้ก็มีคนพูดถึงเรื่องของประเด็นของเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นด้วยนะครับ โดยคนลาวบางส่วนนะครับเขาก็ค่อนข้างกังวลมากๆเลยนะครับว่าถ้าสมมติว่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นเนี่ยมันทำให้สินค้าหลายๆอย่างในลาวเขาบอกว่าในลาวนะครับพอนำเข้าจากไทยเข้ามา มันก็มีต้นทุนที่มันแพงขึ้นมากๆด้วยนะครับ แล้วก็เลยส่งผลให้ในลาวเงินก็ไม่ได้หากันได้มากขึ้น แต่ถ้าว่าค่าครองชีพเนี่ยมันส่งผลกระทบเต็มๆเลยนะ คนนี้นะครับก็เลยไปบอกว่าข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งของไทยก็คือเรื่องของเงินบาทด้วยเช่นกัน คือเงินบาทนี่เป็นอะไรที่มีผลทางเศรษฐกิจต่อประเทศเพื่อนบ้านมากๆเลย ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกนะครับว่านอกจากนั้นแล้วเวลาที่คนลาวจะเอาเงินกีบไปใช้ชีวิตที่เมืองไทยไปท่องเที่ยว ในมุมมองของคนไปที่เมืองไทยเองก็มีต้นทุนที่สูงขึ้นด้วยเช่นกัน แต่ผมคิดว่าถ้าเงินบาทถ้าจะแข็งค่านะ คนลาวไปเที่ยวไทยน้อยลงแน่นอน ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นนะครับว่า คือในมุมมองของการท่องเที่ยวของไทยทั้งประเทศ คนลาวอาจจะเป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆเลยนะ ผมเชื่อว่าพวกเขาก็คงจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวลาวอะไรหรอก มีแต่คนลาวนี่แหละที่จะต้องเครียดมากกว่า คือถ้าเงินบาทแข็งค่าเนี่ยมันทำให้ทุกๆอย่างแพงขึ้นจริง นั่นคือสิ่งที่พอจะเห็นด้วยตาได้ แต่พอเป็นผลกระทบของทางฝั่งไทย ถ้าเป็นคนลาวไปเที่ยวน้อยลง เพราะว่าไทยก็แพงมากขึ้น แล้วก็ต้องจ่ายเยอะมากขึ้นแบบเนี้ย ในมุมมองของไทยคงไม่ได้มีผลกระทบมากนัก ยังไงก็มีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้ามาอยู่แล้ว ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับเขาก็บอกว่าการที่ได้อยู่ประเทศไทยนะครับได้เกิดอยู่ประเทศไทย เอาแค่โอกาสในการเติบโตทางหน้าที่การงานโอกาสในการหางานก็มีมากกว่า นั่นคือสิ่งที่คนไทยได้รับโดยพื้นฐาน แม้ว่าเราจะอยู่ใกล้กันมากๆ แต่นี่ยังไม่ได้พูดถึงสวัสดิการอะไรต่างๆ ที่ไทยมีให้เลยนะ เกิดเป็นคนไทยหางานทำแล้วก็เติบโตได้ง่ายกว่ามากๆ ซึ่งคอมเมนต์นี้นะครับก็มีคนไทยเราเองเข้าไปตอบกลับด้วยนะครับ ก็บอกนะครับว่า อันที่จริงถ้าคุณอยู่ที่ลาวคุณก็สามารถมาทำงานที่เมืองไทยได้นะ มาหางานทำที่เมืองไทยได้ ยังไงในไทยเนี่ยก็รับแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย ถ้าคุณจะพูดถึงเรื่องของโอกาสในหน้าที่การงาน ซึ่งคอมเมนต์ของคนลาวนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับว่ามันก็ต่างอยู่นะ คือคนไทยยังไงก็รับราชการได้โอ้โหก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ คนไทยนะฮะเขาก็บอกนะครับว่ายังไงคนไทยก็มีโอกาสในหน้าที่การงานมีทางเลือกในการทำงานที่เยอะกว่าคนลาว ต่อให้บอกว่าคนลาวสามารถไปทำงานในไทยได้ก็เถอะ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับ ก็บอกว่า แม้ว่าการทำงานในเมืองไทยมันจะได้ค่าแรงที่สูงกว่า มีโอกาสเติบโตที่สูงกว่า แต่สุดท้ายแล้วผมก็อยากกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่ลาวนะ ที่ลาวน่ะความแออัดมลภาวะมันน้อยกว่าเมืองใหญ่ของไทยมากๆ ในไทยปัญหาก็คือต่อให้มีเงินก็เถอะ แต่ถ้าใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่ของไทยนานๆคาดว่า มันจะมีผลกระทบต่อสุขภาพแน่นอน นั่นไม่อยากจะคิดเลยว่าในอนาคตจะเจ็บป่วย จากการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยมลภาวะ แบบนั้นคงไม่คุ้มค่ากับเงินที่หามาได้แน่ๆ ขณะที่คนที่เข้ามาโต้แย้งนะครับ ก็บอกว่า แต่ถ้าว่าไทยเนี่ยก็มารองรับด้วยการที่มีการเข้าถึงสาธารณสุขที่ดีนะ คือต่อให้บอกว่าเมืองใหญ่ของไทยมีความแออัดมีมลภาวะ แต่อย่างไรก็ตามเวียงจันทน์ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย แต่ประเด็นก็คือไทยน่ะสามารถเข้าถึงโรงพยาบาลที่ดีได้มากกว่านั่นคือสิทธิ์ที่มีให้กับประชาชนคนไทย พวกเขามีสิ่งที่มารองรับณตรงนี้ แต่อันที่จริงเวลาอยู่ในพื้นที่ชนบทของไทย อยู่นอกเมืองของไทย มันก็ไม่ได้แตกต่างจากลาวหรอก ขณะที่ความเห็นชาวลาวคนถัดมานะครับ ก็บอกว่าสิ่งที่ผมอยากจะให้ลาวมีเหมือนไทยให้ได้ก็คือการเข้าถึงการศึกษาแล้วก็เรื่องของสาธารณสุขนี่แหละ ปัญหาก็คือลาวยังขาดสิ่งเหล่านี้มากๆเลย มันมีอะไรที่จำกัดมากๆ ยิ่งห่างไกลจากตัวเมืองใหญ่ๆออกไป เรียกได้ว่ามันไม่เข้าถึงเลย แต่สิ่งเหล่านี้กลับมีอยู่ในทุกๆพื้นที่ของประเทศไทยไม่ว่าจะห่างไกลเมืองออกไปไกลแค่ไหน ยังเข้าถึงโรงพยาบาลประจำอำเภอได้ เข้าถึงโรงเรียนประจำอำเภอได้ นั่นคือสิ่งที่พอจะมีให้กับผู้คน สิ่งเหล่านี้โดยพื้นฐานมันจะเป็นส่วนที่ช่วยสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้ยุคถัดไปได้ แต่ทุกวันนี้มันไม่สามารถที่จะไปคิดเรื่องนี้ได้แล้ว เพราะปัญหาทางเศรษฐกิจนั้นมาถึงแล้ว คนนี้นะครับก็เหมือนกับบ่นว่าตอนนี้ปัญหาเศรษฐกิจนั้นมาถึงแล้ว การวางรากฐานอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ทันซะแล้วสำหรับตอนนี้ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่า นั่นคือสิ่งที่เป็นต้นทุนที่ดีของไทยอย่างแท้จริงเลย คือหลายๆคนเหมือนกับจะโฟกัสผิดทางแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องของต้นทุนที่มีเรื่องของการเงินที่ดีกว่า มีความร่ำรวย มีการเข้าถึงการเงินที่ดีกว่า มันก็เลยทำให้สามารถเติบโตได้มากกว่า แต่ในความเป็นจริงแล้ว จุดเริ่มต้นของต้นทุนที่ดีทุกอย่างของไทย ผมมองว่ามาจากการศึกษานั่นแหละ โรงเรียนที่มีอยู่ให้กับประชาชนที่กระจายออกไปทั่วประเทศไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลเมืองแค่ไหน นั่นคือสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่เป็นพื้นฐานสุดๆ เกี่ยวกับเรื่องของการมีต้นทุนที่ดีเลยทีเดียว ขณะที่คอมเมนต์ที่เข้ามาโต้แย้งนะครับ ก็บอกว่าการที่ไทยมีต้นทุนที่ดีเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องที่คนพูดมาอย่างเดียวนะ เอาแค่การที่ไทยมีทะเลเนี่ยก็เป็นต้นทุนที่ดีกว่าลาวไป 10 เท่าตัวแล้ว ไม่ใช่แค่ไม่กี่เท่า แต่เป็น 10 เท่าตัว จะเห็นได้ว่าทะเลไทยไม่ใช่แค่ครองความนิยมหรือตีตลาดการท่องเที่ยวได้เพียงระดับหนึ่ง แต่ไปถึงระดับโลกได้เลย ไปถึงระดับเบอร์ต้นๆของโลกได้เลย ขณะที่ลาวอย่าว่าแต่มีทะเลไปแข่งขันกับเขาได้ เรียกว่ามันไม่มีเลยซะมากกว่า นั้นหมายความว่าแทบจะไม่มีต้นทุนในส่วนนี้เลย ในอีกมุมหนึ่งผมก็คิดนะว่าถ้าลาวมีทะเลแบบประเทศในแถบนี้ ทั้งในไทย กัมพูชา เวียดนาม ลาวเองก็น่าจะมีพรสวรรค์ในการทำการท่องเที่ยวไม่น้อย เอาแค่เฉพาะตอนนี้ภาคของการท่องเที่ยวถ้ายังไปต่อได้ ผมคิดว่าลาวสามารถทำได้ดีนะเมื่อเทียบกับกัมพูชา และถ้ามีทะเลด้วยก็คงจะเป็นรองแค่ไทยเท่านั้น และอาจจะเหนือกว่าเวียดนามก็ได้ ในเรื่องของการบริการคนลาวมีความเป็นมิตรไม่ได้แพ้คนไทยเลย ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นนะครับว่าโอ้โหไอ้เรื่องของความเป็นมิตรในภาคของการท่องเที่ยวเนี่ย ผมก็เห็นว่าชาวเวียดนามก็พูดอย่างนี้นะ ชาวกัมพูชาก็พูดแบบนี้ด้วยเช่นกัน แต่ทำไมต่างชาติก็รีวิวว่าในไทยนั้นมีความเป็นมิตรมากกว่า ซึ่งความเห็นถัดมาที่เข้ามาแสดงความเห็นนะครับว่าประเด็นก็คือในภาคของการท่องเที่ยวความเป็นมิตรในมุมของคนท้องถิ่นเข้าใจเนี่ยก็แค่มองว่าผู้คนนั้นเป็นมิตรยิ้มแย้มแจ่มใส พูดคุยดี พูดจาดี พูดจาไพเราะอะไรแบบนั้นน่ะนั่นคือความเป็นมิตรที่คนท้องถิ่นมองเห็น แต่ที่นักท่องเที่ยวมองเห็นก็คือในประเทศที่ยังไม่ได้พัฒนาเทียบเท่ากับประเทศที่พัฒนากว่า มันจะมีปัญหาในเรื่องของการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวมากกว่า จะเห็นได้เลยว่าเวียดนาม คนเวียดนามก็บอกว่าโอ้โห คนเวียดนามเป็นมิตรนะ พูดคุย คุยสนุกสนาน มีความเป็นกันเองเลยทีเดียว แต่ที่ไหนได้จะพบว่านักท่องเที่ยวนั้นก็มีปัญหากับการท่องเที่ยวของเวียดนามได้มากกว่าไทย นั่นเป็นเพราะว่าในเวียดนามมีการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวรวมไปถึงการโจรกรรมเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอยู่ตลอด จนเป็นที่ถูกพูดถึงเลยว่าถ้าคุณไม่ถูกโกงราคาเมื่อไปที่เวียดนาม แสดงว่ายังไปไม่ถึง ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่าโอ้โหอย่าว่าแต่เวียดนามเลย ประเทศอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงนี่ก็เป็นด้วยเหมือนกัน กับปัญหาเหล่านี้ที่แก้ไม่ตก แต่เมืองไทยก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าพวกเขาไม่ค่อยมีปัญหาเหล่านี้แล้วอย่างนั้นเหรอ ซึ่งก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าอันที่จริงในไทยนะครับก็มีปัญหาเหล่านี้ด้วยเช่นกัน แต่ระบบของไทยตัวระบบของภาคการท่องเที่ยวของไทยเอง นักท่องเที่ยวสามารถรับความช่วยเหลือได้ง่ายมากกว่า แต่บางคนนะครับก็เข้ามาโต้แย้งว่ามันไม่จริงเลยนะ คือผมยังเห็นข่าวนักท่องเที่ยวที่ถูกเอาเปรียบทางด้านของราคา ที่พวกเขาไปเช่าอะไรสักอย่าง แล้วก็ปรากฏว่าพอเช่าเสร็จเอามาคืน มันก็เลยมีปัญหาในเรื่องของสิ่งของชิ้นนั้นว่ามันมีชำรุดนะ แล้วก็เลยถูกเรียกค่าปรับแพงมากๆ แล้วทีนี้พอไปขอความช่วยเหลือก็กลายเป็นว่าก็ต้องจ่ายให้อยู่ดี นั่นคือสิ่งที่ผมได้ยินข่าวจากทางฝั่งไทยนะแล้วก็พูดถึงการไปเช่าอะไรสักอย่างนะครับที่อยู่ทะเลนะ ผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะเดาได้นะครับ ขณะที่บางคนนะครับก็ยังวนมาพูดถึงเรื่องของต้นทุนอยู่นะ ก็บอกนะครับว่าสิ่งที่ทุกๆคนกำลังพูดกันอยู่แหละคือต้นทุนที่ดีกว่าของไทยทั้งนั้นเลย ลาวทำการท่องเที่ยวเอาแค่แม่น้ำโขงเนี่ยมันไม่ได้เพียงพอที่จะทำให้ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกได้นะยังไงการจะดึงดูดชาวต่างชาติจำนวนมหาศาลมันจำเป็นต้องมีทะเล โดยก็มีคอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าแต่จะเห็นได้ว่ากัมพูชานั้นก็ไม่ได้ฮอตฮิตหรือเป็นที่นิยมแบบที่ประเทศไทยทำได้เลยนะ ปัจจัยมันไม่ได้มีแค่การมีทะเลเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการทำการตลาดที่สามารถครองใจผู้คนไว้ได้ ทุกวันนี้ผมยังเห็นชาวกัมพูชายังบ่นกันอยู่เลยว่า ในกัมพูชามีทะเลแต่ว่านักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะเหมือนไทยเลย ซึ่งก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าต้นทุนทางด้านการท่องเที่ยวมันต้องรับกับโครงสร้างพื้นฐานที่ดีด้วย ต้องมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีการเดินทางที่ดี นักท่องเที่ยวถึงจะเข้าไปถึงขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า แต่ถ้าเรามีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีเนี่ยก็ทำให้การท่องเที่ยวเติบโตไปมากกว่านี้ได้นะ เอาแค่การมีรถไฟนั้นก็สามารถเติบโตได้อีกระดับแล้วก็ถือว่าเติบโตอยู่ อย่างไรก็ตามประเด็นก็คือหลายๆคนชอบเอาไปเทียบกับไทยเลย มันก็เลยยังดูได้ไม่ดีเท่าก็เท่านั้น แต่ในส่วนที่ทำได้ดีมันก็มีอยู่เหมือนกัน และทั้งหมดคือความคิดเห็นนะครับที่พูดถึงในมุมมองของคนลาวนะครับที่มองว่าก็เพราะว่าไทยมีต้นทุนที่ดีกว่านะครับเขาก็ให้ความเห็นกันนะครับว่าในลาวนะทำอะไรก็เติบโตยากกว่าไทย แล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง แต่พอฟังดูในมุมมองของคนไทยเรานะครับ ก็รู้สึกนะฮะว่าอย่างคนไทยเองก็มีปัญหาของตนเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้มองว่าไทยเติบโตเร็วกว่าอะไรขนาดนั้น แต่ถ้ามองในมุมของเพื่อนบ้านนะครับ ก็คิดว่าแค่ไปทำงานร้านสะดวกซื้อเนี่ย โอกาสในการเติบโตก็เยอะกว่าแล้วซะอย่างนั้น แต่นั่นก็เป็นในมุมมองของเพื่อนบ้านเขานะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามกันได้นะครับ และรับชมกันต่อในหัวข้อถัดไปที่ผมเคยเล่าไปนะครับ หรือหัวข้อถัดๆไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ